เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united รอยคีนอดีตกองกลางพันดุแล้วก็เป็นกัปตันทีมอดีตตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับผมก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวในอดีตนะครับโดยที่ตัวของรอยคีนนั้นออกมายืนยันว่าแม้ว่าจะเป็นกองกลางระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ตัวเองนั้นก็ไม่ได้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างใดนะครับโดยที่ระบุว่าเขาที่การดูเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกับวิจารณ์นั้นเพราะว่าเขาทำตัวอย่างเป็นมืออาชีพนะครับพร้อมกับว่าเคยร้องไห้นะครับผมฟูมฟายมากๆหลังจากที่ต้องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับรอยคีนนะครับผมผ่านการเล่นให้กับแมนยูนั้นมาตลอด10มาถึง12 ปีรวมการลงสนามทั้งหมด 480 เกม แล้วก็ยิงได้ 51 ประตูนะครับแล้วก็เป็น key สำคัญนะครับที่ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับคว้าแชมป์ถึง 17 รายการด้วยกันนะครับผมทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 7 สมัยนะครับ FA คัพ 4 สมัยรวมถึง UEFA Champions League อีกสมัยด้วยนะครับนอกจากนี้คีนก็ได้รับการยกย่องจากบรรดาสาวกเรดอาร์มี่นะครับเป็นว่าเป็นฐานะหนึ่งในตำนานตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับของตำนานมิดฟิลด์ชาวไอริชวัย 53 ปีนะครับก็ได้มีการเปิดเผยผ่านรายการ Overlap นั้นว่าใช้ในการ Overlap นะครับชัดเจนว่าตัวเองนั้นไม่เคยเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนั่นเองนะครับผมไม่ได้มีความเกี่ยวพันอะไรกับสโมสรที่ผมเคยเล่นผมไม่เคยสนับสนุนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมไม่ได้เชียร์นอตติงแฮมฟอเรสต์ตอนที่ผมดูเกมของยูไนเต็ดผมเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับการทำงานของสโมสรและความคาดหวังว่าเป็นอย่างไรแต่ผมไม่เคยพูดว่าผมเป็นแฟนบอลของกับพวกเขาผลการแข่งขันของพวกเขาไม่ได้ทำให้ช่วงสุดสัปดาห์ของผมดีขึ้นหรือแย่ลงผมคงไม่ได้กลับบ้านแล้วพูดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้สิอย่างนี่คือชัยชนะที่ยอดเยี่ยมผมดูเกมอย่างเป็นมืออาชีพนั่นเองนะครับผมและนี่คือสิ่งที่รอยคีนนะครับผมพูดถึงในความเป็นแฟนบอลว่าตัวเขานั้นไม่ได้เป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดแต่อย่างใดนะครับแต่ก็ทำการวิพากษ์วิจารณ์โดยที่ยึดถือความเป็นอาชีพนักวิจารณ์นั่นเองนะครับโดยที่รอยคีนนั้นก็มีการพูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสมัยตอนที่เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับที่เจ้าตัวนั้นต้องโบกมือลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยที่เจ้าตัวมีอาการดังนี้นะครับผมตอนที่ผมย้ายออกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมร้องไห้ตอนเช้าในวันนั้นผมร้องไห้ในรถของผมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นก็เป็นเรื่องราวนะครับผมระหว่างทางฝั่งของรอยคีนแล้วก็มีเรื่องกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับผมเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็ทำให้เจ้าตัวนั้นต้องระหกระเหินย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป ซบกับเซลติกนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ทางฝั่งของรอยคีนก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องที่จบไม่สวยนะครับผมในอาชีพค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าเจ้าตัวจะเป็นระดับตำนานสโมสรก็ตามแต่นั่นแหละครับตอนจบก็ดูจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมนั่นนี่ก็คือเรื่องราวในอดีตนะครับของรอยคีนอดีตตำนานระดับเขาเรียกว่ากัปตันทีมระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมองมาบอกเล่ากล่าวนะครับเรื่องราวเก่าๆผ่านรายการ Overlap นั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูน33ที่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ